ก็กราบสวัสดีครับในช่อง KM a b e r เสียครับ ก็มาวาดรูปนะผู้ชม ก็มารูปตัวละครหนึ่งที่คุณรู้จักในกิชินอ่ะ วาดตัวละครกิชินกัน ถ้าวาดรูปมาอย่างเงี้ยที่ผมไม่ต่อแน่ เพราะ คือคนไม่ดูไม่ดูไม่ค้ามไง โอ้นี่ผมไม่ต่อไอตอนต่อนี่นอน ตอนหันหลังเดี๋ยวสปอยเดี๋ยวผมไม่สปอย ไม่งั้นคนก็รู้ แต่มีคนหนึ่งนิดนี้นะฮะหลังแน่ แน่นอน <laughs> โอ้ ผมมีเพลงนะผู้ชม โอเคมา โอเค เพราะทุกคนในเกมชินนะ แต่ไม่อยากจะบอกว่าเป็นตัวละครอะไรเอ่ย มาเนาะ โอเค เดี๋ยวมันได้มีต่อแนมชม คือถ้ามีคนดูคน มีต่อแน่ไอเรื่องวาดรูปอะต่อ แต่ว่าใช้เวลาว่านานไงทางลงสีนี่ว่านานมาก ก็ต้องแบบ คือผมว่านานเพราะลงสีเนี่ย แถมต้องแบบต้องคิดต้องจินตนาการว่าไอ้คนนึงต้องไปยังไง เนี่ยก็เลยไม่อยากจะทำต่อไงแต่มีต่อแน่ ทรงผมเป็นยังไงว่า โอเค จมูก เบี้ยวจัง โอเคตรงๆไปเลย จมูกนี่น่าจะอันนี้นะ มันไม่ตรงไง โอ้ โอเค วาดตัวละครในกี่ชิ้น วาดยากจังเลย โอเค4 ชั่วโมงเลย ไม่คืบหน้าเลย โอเคขอข้ามแล้วกันนี่โอเค วาดนานอยู่นะ คือว่าตรงส่วนตัว วาดนานอยู่ โอ้ยขาคนนะ โอเค วาดนานมาก คือเราวาดรูปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวก็พยายามวาดพยายามวาดอยู่ วาดคนนี่ไม่ได้วาดยากนะ แต่ฝีมือนี่ โอ้โห ปุ๊บ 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 โอ้ วาดนานมาก แต่กลับ ได้สิ่งที่ ทุเรศ มา เฮ้ย มันไม่สวยเกินงี้เลย เห็นไหม คลิปก็ไม่มีใครดูอีก แต่กับช่องดังเนี่ยคือเขาลงคลิปไปไงเขาก็ดูคนดูอยู่ดี เงียบ ก็ไม่อิจฉามากนะแต่ก็แบบอิจฉาแล้วคนดูนี่แหละ คนคือถ้าเขาลงคลิปไปคนดูเขาก็ดูอยู่ดี ไปในช่องแบบหนุ่มอยู่กี่กับหนุ่มส่วนอย่างหนุ่มคนดูเลย เฮ้ยถ่ายคลิปส่วนใหญ่อะ ก็ไปพูดตามกระแสมากกว่า ตามกระแสแล้วก็ลงคลิปอะไรไปเรื่อยๆแต่ยังลงคลิปแอนิเมชันนะ อยากลงอยู่อะแต่แอนิเมชันมันได้ทำยากนะ จะลงแอนิเมชันตั้งนานแล้ว แต่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือไง แต่ถ้าเรามีความฝันเราก็ต้องทำได้ โอเคอยากลงคลิปแอนิเมชันจัง คืออยากลงมาตั้งนานแล้ว คืออยากถ่ายคลิปแอนิเมชันไง เพราะ คือ คลิปถ้าเขียนไม่ชันได้อะผมก็มีคนดูเยอะ แอบคิดมาตั้งนานแล้ว อยากทำเขียนแอนิเมชันเพราะไม่มีใครทำนะในหมู่ยูทูบเบอร์ไทยอะ ให้เมื่อไรทำอะ ก็มีแค่แบบทำคลิปแบบ อุ้ยเดินเล่นไปวันๆแล้วก็ทำคลิปแบบพี่โนกินมสดแล้วก็หลามโด ก็อยากลงคลิปแอนิเมชันนะ แต่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะ เพราะทุกคนแบบ คือเราเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายวาดรูปแล้วก็สายเล่นเกมนะ วาดตัวละครนี่ก็ไม่ได้วาดยากนะ แต่อยากทำคลิปแอนิเมชันไงก็เลยมาวาดรูป เห็นจะได้มีแฟนคลับเยอะด้วย แต่ยากนะเพราะถ้าทำวาดรูปแบบคลิปแอนิเมชันมันต้องมี แท็บเล็ตปากกา แต่ก็ยังทำคลิปแอนิเมชันอยู่ คือยูทูบเบอร์สายทำแอนิเมชันส่วนใหญ่อะ แต่เราอยากทำแอนิเมชันสายต่อสู้ไง คิดมาตั้งนานแล้ว คือไม่ได้ออกมาพูดนะ คือคิดมาตั้งนานแต่ อยากทำแอนิเมชัน สายต่อสู้อะไม่มีใครทำ โอเคนะอันนี้หน้า โอเค คือแอนิเมชันสายต่อสู้เอาตรงนะทำไม่ยากหรอก ขนาดคนน่ะยังพูดมากมาก ไม่ใช่สายต่อสู้มันก็ไม่ได้ทำยากนะ แต่คนทำอ่ะก็แบบขี้เกียจไงก็เลยมี ยูกิมันสดแล้วก็นักวาดส่วนใหญ่อ่ะ คือถ้าไม่ใช่แบบคนญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวก็ได้อาทิตย์ที่แบบ แต่ยูไทยอ่ะเขาแบบทำไม่ใช่ตั้งนานแล้ว ก็เลยอยากทำมั่ง คุณยูทูบเบอร์ไทยอ่ะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ตรงนี้นะ สักหน่อย คิดมาตั้งนานแล้ว ถ้าความฝันจริงก็จะได้มีความสุขมั่ง เพราะอย่างน้อย คนรู้จักมากขึ้นเพราะแอนิเมชัน แต่อย่างนี้คนรู้จัก ไมน์คราฟซะมากกว่าแต่คนดูไมน์คราฟส่วนใหญ่อะเขาไม่ดูแล้วเพราะไมน์คราฟอะ มัน ไม่นิยมเท่ากับสมัยก่อนอะ เข้าใจเลย แต่ถ้าคลิปมันดีจริงอะมันต้องมีคนดู